สามคำใช่ไหมครับ ก็น่าจะเป็นอย่างแรก friendly อย่างที่2 hard working ผมชอบทำงานมาก และอย่างที่ 3 น่าจะเป็นคนที่ crazy นิดหน่อย ก็คือจะมีมุมที่แบบเราเพี้ยนๆ บ้าๆบอๆบ้าง ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเคนะครับ เคเลิศสิทธิชัยครับ หรือว่ารู้จักกันในนาม Kayavine ครับ รู้สึกว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามี แล้วก็รู้สึกว่า happy กับสิ่งที่เราทำตอนนี้ครับสำหรับผมน่าจะเป็นเรื่องการทำงานครับผม เพราะว่ามันเป็นช่วงวัยที่แบบเราต้องเริ่มบิวตัวสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัวที่แบบเรียนจบมาแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็เลยคิดว่าการที่แบบเราบิวฐานให้มันแน่นตอนนี้ครับมันกำลังสนุกเลยครับผม เรื่องการทำงาน ก็เหมือนครอบครัวปกติทั่วไปแต่ด้วยความที่เกิดที่กรุงเทพแต่เรียนที่นครปฐมพ่อแม่เนี่ยจะทำงานในกรุงเทพปกติก็จะเจอพ่อแม่ประมาณช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่พ่อเนี่ยจะอยู่นครปฐมก็จะเจอคุณพ่อบ่อยกว่าตั้งแต่เด็กแต่คุณแม่จะทำงานในกรุงเทพเขาก็จะอยู่กรุงเทพเป็นหลักก็เราก็ดูแลตัวเองกันมาตั้งแต่เด็กๆได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าก็โตมากับสังคมอะไรประมาณนี้ คือตอนนั้นผมเป็นเด็กเกเรก็คือไม่ได้เกเรในฐานะชกต่อยหรืออะไรอย่างนี้แต่เกเรเรื่องแบบไม่ฟังคุณครูบ้างโดดเรียนเล่นเกมช่วงนั้นติดเกมติดเพื่อนมากกว่าก็จะเป็นเด็กเกเรไม่ค่อยเรียนหนังสือไม่เอาหนังสือจนตอนหลังเราเห็นโครงการเด็กแลกเปลี่ยน นักเรียนทุนเรียนต่อต่างประเทศอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากไปเรียนต่อต่างประเทศเพราะเห็นในหนังเห็นในแบบที่นู่นมันดูน่าสนใจที่อเมริกาเราก็บอกว่าถ้าเราสอบผ่านอ่ะพ่อแม่ให้ไปไหมเขาบอกว่าอ่ะถ้าผ่านก็เอาสิอะไรเงี้ยเขาคือตอนนั้นคงคิดว่าแบบไม่มีทางผ่านอะไรเงี้ยเราก็ สรุปตอนหลังเราก็ไปตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็เรียนจนผ่านแบบเราไปสอบแล้วมันผ่านก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการไปเรียนต่อต่างประเทศครับ ผมว่าทุกคนมีความฉลาดอยู่ในตัวดีกว่า บางคนอาจจะฉลาดด้านวาดรูปด้านดนตรีด้านวิชาการมันไม่เหมือนกันอย่างให้หมอไปแบบเป่าแซกโซโฟนเล่นเปียโนแข่งกับนักดนตรีก็ไม่มีทางได้ผมก็เลยคิดว่าความอัจฉริยะของแต่ละคนมันมีหมดแต่ผมคิดว่าผมมีด้านคณิตศาสตร์แล้วก็ด้านเรียนรู้ไวเช่นเวลาผมฟังอะไรเงี้ยผมเข้าใจง่ายแล้วก็แบบเรียนรู้ไวก็เลยน่าจะเป็นพรสวรรค์ของผมด้านนี้ทุกคนเลือกทางเดินของชีวิตตัวเองได้รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีทุกคนรู้หมดไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะไปด่าคนอื่นเราก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีแต่มันก็เป็นทางเลือกของแต่ละคนมากกว่าว่าตัวเองเนี่ยอยากเห็นชีวิตตัวเองเดินทางไปในทิศทางไหนจริงๆผมว่า การค้นพบตัวเองไวอะมันดีมันเป็นต้นทุนชีวิตที่แบบมันไวกว่าคนอื่นเรียกอย่างนี้ดีกว่าแต่มันไม่ใช่แปลว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จหรือเราได้งานที่ดีได้เจองานที่เราชอบงานที่เรารักผมเห็นเพื่อนเนี่ยที่แบบเพิ่งเริ่มทำงานเพิ่งได้งานอะไรเงี้ยผมไม่เคยดูถูกเขาไม่เคยอะไรเลยผมรู้สึกว่าช่วงเวลาชีวิตของแต่ละคนมันมาไม่เท่ากันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จของแต่ละคนบางคนสำเร็จตั้งแต่อายุ10กว่าได้คิดค้นนู่นนี่นั่นแล้วทำให้ประสบความสำเร็จก็มีหรือบางคนประสบความสำเร็จตอนอายุ60ผมเลยรู้สึกว่าช่วงเวลาของแต่ละคนมันไม่เท่ากันก็ไม่อยากให้โฟกัสเรื่องเวลาอยากให้โฟกัสเรื่องแบบการค้นหาตัวตนในทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่าเรื่องเวลาไม่ต้องสนใจใครพูดอะไรอย่าไปสนใจแค่เราทำสิ่งที่เรารักแล้วตั้งใจไปกับมันเดี๋ยวประสบความสำเร็จแน่นอน เราอยู่ที่ต่างประเทศแล้วอยากกลับประเทศไทยบ่อยมากคิดถึงอาหารคิดถึงเพื่อนแล้วก็อยากกลับมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกแม่ว่าอยากกลับแม่ก็บอกว่าเฮ้ยกลับบ่อยแล้วให้กลับปีละแบบครั้งปี2ปีครั้งพอถ้าอยากกลับหาตังค์เอง part time job หาเองอะไรก็ได้แต่หาเงินเองอะไรเงี้ยครับเราก็เลยมีโอกาสไปสมัครนู่นสมัครนี่ในมหาลัยไม่ว่าจะเป็นสอนเลขเป็น math tutor พยายามทำงานที่ฟิตเนสหรือว่าจะเป็นแบบ school cafeteria แบบโรงอาหารอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าแต่ละอย่างมันไม่ใช่ตัวตนเราเลยแล้วก็ลองไปหาในเน็ตว่ามันทำอะไรได้อีกก็ไปเจออาชีพยูทูบเบอร์เนี่ยแหละครับก็ลองทำดูแล้วช่วงที่แบบเราเรียน high school ที่ไทยแล้วก็อเมริกาด้วยก็เลยเอามา compare ลองดูเพราะมันดูเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจดีอย่างยูทูบเบอร์นี่แต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอาชีพที่แบบหลายๆคนก็ยึดเป็นอาชีพก็คือมันก็เหมือนบริษัท content provider content creator มันก็เหมือน production ทำสื่อออนไลน์เหมือนกันผมก็มองว่ามันเป็นอาชีพจริงๆนะเพราะมันก็ต้องมีทีมงานตัดต่อช่างภาพคิดคอนเทนต์ครีเอทีฟแล้วก็ตัวนักแสดงเองเนี่ยครับผมมองว่ามันเป็น mini media ที่แบบมันคือทีวีมินิทีวีอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันครับ จริงๆเคล็ดลับมันมีอยู่อย่างเดียวครับทำสิ่งที่ตัวเองรักหาตัวตนให้เจอเราถนัดอะไรเราก็อยู่กับมันได้นานแค่ไหนเอาง่ายๆว่าถ้าสมมติบางคนเห็นว่าการเป็นเกมเมอร์การเป็น beauty blogger มันรวยเนี่ยเราคิดว่าเราอยากรวยแบบเขาอะไม่มีทางรอดแน่นอนเพราะอย่างแรกคือมันไม่ได้เกิดจากความชอบเราไปมองที่ result ของมัน ว่าเราอยากรวยเราอยากมีแบบเขาแต่เราไม่ได้ชอบมันจริงๆไม่มีทาง work แน่นอนผมก็เลยมองว่าทุกอย่างทุกคนมันสามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้หมดอยู่ที่ว่าเราอยู่กับมันได้นานแค่ไหนแล้วเราชอบมันจริงๆขนาดไหนถ้าเราอยู่กับมันได้นานเราชอบมันมากเราหลงไหลเรามี passion ไปกับมันเนี่ยผมมองว่าทุกอย่างอะเราทำได้ดีหมดทุกคนใครอยากเป็นก็อยากให้ค้นหาตัวเองให้เจอก่อนก็ดูว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็ลองลงมือทำดูลองเขียนคร่าวๆมาก็ได้เอากระดาษแผ่นหนึ่งเราคิดอะไรไม่ออก เราเขียนไปให้มองมุมว่าถ้าเราเป็นคนดูอะสมมุติเราเอากระดาษแผ่นหนึ่งมานั่งเขียนคอนเทนต์มองตัวเองเป็นฐานะคนดูเลยเห็นคลิปแบบนี้ใน YouTube เราจะดูไหมถ้าเราคิดว่าเราไม่ดูอะคนก็ไม่อยากดูผมก็มองว่าถ้าคุณเก่งด้านอะไรอะคุณโชว์ออกมาแล้วก็คิดคอนเทนต์ให้มันแหวกแนวอะไรเงี้ยผมว่าคนก็น่าจะสนใจครับ การแข่งขันสูงเป็นเรื่องธรรมดาครับเหมือนดาราศิลปินก็มีเยอะแยะไปหมดการที่เราพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้คอนเทนต์น่าสนใจได้ก็แปลว่าเราน่าจะได้อยู่ได้นานขึ้นเหมือนกันกับการเป็นนักแสดงถ้าเราไม่มีฝีมือไม่พัฒนาตัวเองไม่พยายามเรียน acting หรือว่าแบบพยายามพัฒนาตัวเองมันก็อยู่ได้ไม่นานใช่ครับคนที่มีความสามารถเท่านั้นทุกอย่างทุกสายอาชีพถ้าเราเก่งเราอยู่ได้นานแน่นอน